เป็นหมอทำไมใส่บิกินี่ หมอปิ่น แพทย์สนามมวยโดนแฟนคลับโวยทำตัวไม่เหมาะสม ทำโซเชียลเดือดทันทีสำหรับหมอปิ่น หทัยรัตน์ ณ เชียงใหม่แพทย์สนามสุดแจ่มข้างสังเวียนมวยไทยโซนภาคเหนือที่สลัดชุดกาวนุ่งบิกินี่เที่ยวทะเลในวันพักผ่อนแต่งานนี้ไม่ไวถูกแฟนคลับบางรายจุดกระแสดราม่าโจมตีว่าทำตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นแพทย์และนักมวยหลังจากที่ใส่ชุดว่ายน้ำไปเล่นน้ำที่ชายทะเล เอ๊ะ ดูไปดูมาชักจะยังไงไงซะแล้วจะออกไปทางแบบนั้นเหรอไม่น่ามั้งเริ่มและอย่าลืมนะลงโซเชียลแล้วเอาคืนไม่ได้นะกลับหลังหันยังทันนะ ถ้าคิดว่าเรื่องส่วนตัวงั้นก็แล้วแต่ ไอ้เราดูเพราะเป็นหมอเป็นนักมวยแต่ก็พองามก็พอ หลังๆเริ่มและเสียดายคุณค่าที่ทำมาอย่าให้ภาพเหล่านี้บดบังคุณค่าที่ทำมาเลย แฟนรายหนึ่งส่งข้อความโจมตีขณะที่ก็มีแฟนคลับจำนวนมากออกมาปกป้องว่านักมวยไม่มีสิทธิ์ใส่ชุดว่ายน้ำหรือยังไง เป็นเรื่องส่วนตัวของเราไม่ได้น่าเกลียดผิดประเพณีวัฒนธรรมหรือทำให้ใครเดือดร้อน และไม่เข้าใจนะว่ามนุษย์บางคนยังตัดสินผู้อื่นด้วยเสื้อผ้าอยู่สำหรับหทัยรัตน์ ณ เชียงใหม่อดีตนักมวยหญิงวัย ยี่สิบห้า ปีมีชื่อในวงการว่าปิ่นไหเอกเบอร์และดอกไม้งามบุรณนามวยไทยขึ้นชกตามสังเวียนมวยภูธรถึงขั้นเคยเดินทางไปชกมวยในรายการ เค หนึ่ง ที่ประเทศจีนมาแล้ว อย่างไรก็ตามเธอตัดสินใจหันหลังให้กับวงการกำปั้นหันมามุ่งมั่นกับการเรียนก่อนทำตามความฝันด้วยการเรียนจบแพทย์อายุรเวชที่มหาวิทยาลัยนเรศวรก่อนทำงานในวงการแพทย์ได้สำเร็จ